สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อ้อยมารีวิวกล่อง แอล เค สอง ของพิมรี่พายซึ่งแม่อ้อยซื้อในราคา ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท รวมค่าจัดส่ง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้าง ข้างในก็มีอูด้งหมูสับหนึ่งถ้วยเป็นถ้วยร้อนนะคะ
พ่อรีบได้ไหม
ผักอบกรอบหนึ่งห่อขนาดหนึ่งร้อยกรัม พริกทอดหนึ่งห่อขนาดหนึ่งร้อยกรัมเช่นกัน น้ำหอมพิมรี่แพ็คมาอย่างดีมีกันกระแทกหลายชั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปน้ำจิ้มสุกี้หนึ่งขวดขนาดสามร้อยสามสิบห้ากรัม ซอสสองขวด และสุดท้าย น้ำปลาร้าสองขวดค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าแม่อ้อยจะนำน้ำปลาร้าของพิมรี่พายมาตำส้มตำนะคะ แต่ตอนนี้ขอชิมพริกทอดและผักอบกรอบก่อนนะคะ เดี๋ยวมาลองชิมผักอบกรอบก่อนนะคะ กรอบแล้วก็มันมีรสชาติของความเป็นผักอยู่นะคะ เดี๋ยวมาชิมชิ้นต่อไปค่ะ อืมอร่อยค่ะ ลองถั่วดูสิ ถั่วนี่จะหวานนิดๆก็โดยรวมก็อร่อยค่ะ ต่อไปก็มาชิมพริกทอดนะคะ อืม เผ็ดมัน อร่อยค่ะ สำหรับคนชอบกินเผ็ดนะคะ ยิ่งกินยิ่งไม่อยากหยุด ยิ่งกินยิ่งมัน โดยรวม อร่อยทั้งสองแบบเลยค่ะ